ไม่วันนี้ถ้าถ้าคลิปพี่
เป็นอยู่
ของก็ไม่ได้เก็บอ๋อสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
เย็บเด็กกระเป๋า
กระเป๋าเสีย เก็บได้กระเป๋า <laughs> กระเป๋าพี่วัดเสียค่ะ ตอนนี้มีคนเก็บได้
เพราะว่าเขามาเยอะมาก
แต่เราก็ไม่กล้าดูเนาะ
แมนบ่บ่กล้าเปิด
มีเงินหรือเปล่า ถ้าเป็นกระเป๋ามีเงินไหม
มีเงินบ่ล่ะมันมีอะไรบ่คอยว่าแน่ใจว่าเพราะว่าคอยเบิ่งอันมื่อนี้อันอยู่นั่น
ที่พอที่กระสานหนังเพื่อนช่วยเดี๋ยวผู้จัดการ
แต่ว่าเงินบ่มีได้เงินหาย
ไม่ไม่มีอะไรเลยตังค์ก็ไม่มีในนั้น
เอามาฝากไว้เนี่ยอันนี้กระเป๋าใคร
นั่งโต๊ะเข้ามาไง
เนี่ยใช่ไหม
เนี่ยเขาจะเอามาแจก
อุ้ยเมียนอีหลี
กระเป๋าไผ่
พี่มีแต่เอกสาร
ปานนั้นก็บ่แม่น
อ่าลืมคักลืมแดง
เออฉันลืมมาใส่บ่า
อยู่นี่ล่ะแม่บุญเจ็บไว้
มีเงินมาได้หัน
อยู่ในกระเป๋า
มีก็คือเก่านั่นแหละ
บ่ได้อยู่ในกระเป๋า
ป้าโอ้ย
นอก
แทบช็อกแล้วนี่
ลืมคักลืมแดง
โอ้ยโอ้ยประชาชนมาเลย
แบบได้หนึ่งบ่เป็น
ฉันเอาไปใส่บ่าคอยกับจะว่าเริ่มไปสุยางเลยแม่
ในห้องแม่ย่านว่าโอ้ยเงินเสีย
ระเบิงระเบิงเหยียบเหยียบ
อุ้ยแม่ขอโทษค่ะมี
เอาไป
เอาตั้งแต่คลิปพระเอกแล้วเหยียบฮอตแม่ก่อน
เรียกไป
ขอโทษ
ก็ยังเสียงว่ามีอยู่
เออจังไหนจังค่อยถอยยางยางมาเหยียบกันวะนี่แม่
ขอโทษ
นางเอกกับว่านางเอกแบบนี้นี่เอา
เสี่ยวตะเกียบไรแล้วเหยียบฮอตแม่
บ่แมน
โอ๊ยเดี๋ยว
แม่นางโตขมา นั่งโตขมานั่งเมื่อวานนี่นั่งถืบอันนั่งถืบยึดใส่ข่อยนั่งเลยสะดุดเมื่อวานนี่ก็เลยว่าอย่าร้องขวางนั่งก็เลยตะเลิดเลยนั่งก็เลยเสียเซลล์เลยไปเลยแบบนี้นี่
ยายบัตรประชาชนเนาะของ
เออมันมันบอกว่าเป็นหนักกดมาสั่นก็เลยว่าเอ้า
แม่บ่ได้เบิ่งแม่
บ่นะมาสั่นเนี่ย
อืม
แทบช็อก
ปาดไอ้วัด
ดีที่ของยังอยู่ครบ
ลืมไปเลยดิลืมไปเลย
ไม่แย่บูดประกาศถือเขาหอดหองยานมันหนีจากกล้อง
มีแต่กล้อง
บ้านอยู่นี่ระเบิดมือเบิดขึ้นน่ะในกล้องเฝ้ามันอยู่นี่ระเบิดขึ้นนี่
ลืมไปเลยลืมแบบลืมเลย
ตั้งแต่เมื่อคืน
ยังบอกว่า
บอกแล้วบอกหมูอยู่แล้วบอกว่าบอกกดมาเอากระเป๋าเนี่ยเด้อก็เลยว่าแม่นับภาษาหยังกระเป๋าตาเสียมันแปดมือมันกระถิ่นไปตะลาคุณก็เลยว่าจังซี่
อืม
ไอ้แป๊บกัน
บัดนี้อันเล่าก็ว่าตาของโกดของโกดเฮาก็บ่ได้ไปเบิ่งเฮาเลยบ่รู้ว่าเป็นของเธอ
ต้องขนาดตาขึ้นคนที่อยู่เลย
ว่าบัตรกับเอาไว้มานี่
ก็เนี่ยจะมีแบบประชาชน
กับว่าเสียหรอกก็มีอยู่สักนี่แหละ
บ่บ่บ่ได้เบิ่งว่าเงินมีจักบาทแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เล่เบาน้ำแดงเพราะท่านได้เบาน้ำมูลเบาเบาเบามานาบอกให้เบาแหม
ก็เป็นเพราะเรากระเป๋าปุ๊บ
เล่า
กะเองเนี่ยเพราะว่าจะคว้ามาขึ้นหากระเป๋าอยู่แต่กับเออนี่ว่าอยู่ในรถฟังสินะกับพ่อได้กินยังไงเพราะในรถเสร็จปุ๊บกับเอากระเป๋าขึ้นไปนอน
ไม่มองอื่น เขาไว้บ่ได้
มันมีหลายแบบเป็นนันสีกระเป๋า
ใบเดียวแต่ว่า
มานะ
เออคิดหลายอย่าง
นะ
ยังเนาะ
มนูน
ว่าแมนหูอยู่วัดลำเพิ่นซ้อนมีแต่ลำเพิ่นซ้อนอยู่นี่ เป็นอย่างเวลาว่างหลายสิคือพากันมีลูกกระดอกกระเดียดแท้ๆเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวขายออดจะทำงาน
ใช่ผู้ใดก็หุ้มตะลูกมากเนี่ย
เออ
ผู้ใดก็อุ้มตะลูกอุ้มตะลูกมากเลยเมื่อวานนี่กะเอียงก็อันนัดแม่นัดแม่
นั่นก็อุ้มลูกนะที่ว่านั่น
ว่าในแท้นั่น
นัดแม่นั่นนั่นนั่นก็นั่นล่ะเวลาว่างหลายจีคือพอพากันไปซ้อมก่อนล่ำน่ะเป็นคือพากันอุ้มตะลูก
ล่าสุด ล่าสุดแล้ว
อันนี้ยังกินนมอีกวันที่นี่
กินเดี๋ยวหลังกินน้ำหมูเก่งในหัวใจขี่แตก
เออ
หลายมันใจกันเก่งได้อยู่เด้อ
อ้าวอีเนี่ยโอ้ย
บ่แม่นอันมนุษย์นั่นมนุษย์
มนุษย์
มนุษย์มนุษย์
หิวข้าวเลยล่ะ
มนุษย์
ฮะ
นี่เด้เงินในกระเป๋าในกระติกได้บาทนี่ถือว่าฝาดเคาะไปเนาะ
เออเอ้ยสิเป็นแนวไหม
ไปไปเขาไปซ้อมน้ำดนตรีทำหาแล้ว
แต่ไม่เป็นเสียอุ้มเรื่องจ้าไอ้เป็นกิจลักษณะเนาะ
จะมาเกี่ยวเด้อมาจะมาเกี่ยว
มันนั่นเดียวไปรับเอาไปใส่
บ่รู้อีหลี
นี่ไงพี่น้อง
ค้างลูกค้างเต้าไว้ใน
ก็เลยเกิดเหตุการณ์ชุลมุน
ปุ๊บกัน
ได้ซอกอันอันได้อันจกลูกรถเอาได้เมื่อเก่ากัน
ลองแท้เดี๋ยวได้ยัง
เออซื้อซะกระเป๋าอยุใส่บางคิดอยู่ได้จอดอันเจอปิงไก่กระเป๋าอยุใส่เสร็จปุ๊บ
ใช่แบบมีคนเลย
เปิดหาวัสดุยังบ่มีเดี๋ยวไปเคลียร์พอเงินมีสิบห้าบาทได้ปิงไก่มาสองใหม่กับคนเดียวหาขอซื้อห้าบาท
โอ้
แต่อีตัว
ตามือได้แล้วนี่ อันว่างไว้ตามือได้
บ้านบ้านบ้านเออไปเลย
ให้กล้องเป่า
จะเออว่า
ให้กล้องเป่าหน่อย
อีหยังเหยียบมัน
จะไม่ได้หาไม่ได้คิดไม่ได้ย่างเลย
อืม
ลืมไปเลย
มันก็อยู่ในหัน
บอกเจอ
เงินบัตรประชาชนไปอยู่
หลายอย่างหลายกันจังสี่เคว่าเปิดประตูลงรถปกติกเสียหยิบกระเป๋าเข้าไปห้องนอนเนาะ
เด้อหาเจียก็เจ้าว่า
เออบ่เห็นเอออยู่ในห้องมันที่ประตูแล้วแหละก็ก็บ่ได้เช็คก็เออเห็นแนวอื่นไปเห็นแนวอื่นไป
ผู้ใดมีลูกน้อยมาตั้งไว้ในมือเสา
เมื่อนั้นแม่ตื่นอยู่ในรถของไผบ่เหยียบหัวใจไว้
ได้โบส
ของลาบ่
ไล่เขียว
ย่านบ่
บอลแล้วก็เลี้ยงคือกันแต่ว่าลูกเราอยู่พุ่นอยู่สลาพุ่นลูกเรา
อีนั่นลมได้ของฟังงานได้เลยโอ้ย
ประกันบักเป่ามาก
เอาอีนั่นมาผูกไว้ดี
เอาขึ้นไม่ให้บุญกระจมมัน
เดี๋ยว
นอนอยู่ศาลาหลุมยายบวช
ถ้าจะเอาอีนั่นมาผูกไว้นี่
บ่ได้เอาผู้ใดบักเป๋าบอกว่าเนี่ยเราเป็นน้องเจ้ามันยากธรรมดา
หิวข้าวกินข้าวกันไหม
ไปตำซ่า
กินกันแล้วยัง
บ่บ่เฮ็ด
ไปกินใส่
ลูกนั่งอยู่นี่เนี่ย
ได้กระเป๋าเงินขึ้นแล้วหิว
เออได้ได้แล้วหิวแล้วอีหลีเบิดมือเบิดเด็ดอ้าวมีเงิน25บาทติดตัวเนาะเบิดโตเนาะ น้ำก็ได้ไปเปิดดากรถหาอันขวด
ก็ไปขอไปเปิดพ่อพี่ดีกว่าเราค้าวันนี้
หิวข้าวแล้วจริง
ไปไปหาเกียน
ไปไป
ไม่ก็จะรีบหยิบ
หากินข้าวเพราะว่าหนึ่งทุ่มตรงนัดสอง
ทุ่มตรงเด้อเฮาจะ
ๆอัปเดตนะห้านาทีนะ
ห้างกันเลดเบาๆจ้า
อัปเดตนะพนมากันเบาใส่กัน
อย่าเลยนะคะ
นวาฉันนวาฉันห้ามเลด
ไปหิวไปเนี่ย
ไปเอ้าพี่น้องเฮาจังไดกะ
กินอยู่ไสบัดนี้ไอ้บัด
สามารถภาคควรแล้วล่ะพ่อกันได้ครบเบิดแล้วล่ะเอกสารกันยังครบทุกอย่างอยู่ ซุ่มอะไรเพิ่นอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างกันยังครบเบิดอยู่โชคดีที่เพิ่นเฮ็ดเสียอยู่นี่คันแม่นอยู่ใกล้ๆรถฮอดดีทวีศักดิ์เหลืออยู่แต่กระเป๋าแต่ว่าเงินบ่ยัง
ตอนจังสันเอกสารก็สิเอาอยู่ติ
บ่บ่เอาเอกสารเอาแต่เงิน
ความในใจกระเป๋าทิ้งไว้หมองเก่าหน่อยเนาะ
เอาผู้ใดสิเฮ็ดกระเป๋าเสียสิลืมกระเป๋าก็ไปวางไว้ข้างรถฮอดดีเด้อเดี๋ยวสิเก็บไว้ให้ดอกกระเป๋า
เออ
แต่ว่าเงินบ่รับประกัน
ขายบองปลาแดกมัน
บ่มัน
พ่อเรื่อย
บ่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 พ่อกินบ่พ่อกินไอ้ผสมกับปลาแดกบองบ่พ่อกินตอนนี้
อืม
อาศัยน้ำนี่ล่ะ
ผู้ใดเฮ็ดเสียนี่ล่ะติ
ใครป่า
บ่บ่ครับจะถามหาแนวบ่มีครับผมถามหาแนวนี้
ในกระเป๋าเยเล่ใครอยู่แล้วเยเล่มันเงินหลายนะชอบ
บ่ เลย
บ่มีจังบาทอ่านกินแล้วได้ติ
เสียก็ไม่ใช่ไหนเนาะ
ยังบอกกระเป๋าแน่นอนนี่ด้วยโหลดเพราะว่าไม่อย่างจังหวัด
เป็นไง
มันยังเงินต่อแต่เดือด
เอ้าสมมาพระควรแหละพี่น้องเข้าพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับ
คลิปนี้ไว้สนิทค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะอายเราได้กระเป๋าขึ้นแล้ว
ไปเฮ้าบัตร.